สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหวยฮานอยจะฮานอยมัดรวมจากแนวทางวันศุกร์วันที่ยี่สิบสองเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าเดือนสิงหาจ้ามื้อนี้มีลาวพัฒนาให้ด้วยจ้า ลาวพัฒนาก็ลงให้สองสูตรฮานอยก็ลงให้สองสูตรเนาะสนใจแนวทางใดมื้อนี้สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะแต่ละแนวทางมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยของเฮามื้อวานจะสำหรับแนวทางเลขเด่นให้เด่นหนึ่งกับสามกันหาจ้าเมื่อวานนี่ เคยอธิบายไปอยู่เนาะถ้าจำบ่ผิด เลขพี่น้องหลายคู่อยู่เนาะ แนวทางฮานอยมันรวมไปทางเลขพี่น้องหลายอยู่ตัวเมื่อวาน สำหรับผลน้อยรอบแรกจะน้อยเฉพาะกิจของเฮาจ้า ห้าเก้าสี่ล่างหนึ่งแปดห้า เก้าสี่ล่างหนึ่งแปดเนาะสำหรับหนึ่งแปดจับคู่พลาดไปจ้าล่างเฉพาะกิจมาเด่นหนึ่งจ้า สำหรับน้อยรอบ พิเศษจ้า เจ็ดสามสี่ล่างห้าศูนย์อ่าสามสี่มาเลขพี่น้องเต็มเต็มเลยสำหรับสามสี่นี่วันที่ยี่สิบนี่มาสองหน่วยผุนตัวละเนาะหน่วยเฉพาะกิจกับหน่วยปกติอ่ามือนี่มีสามสี่ได้อีกอะปังเด้อจ้า ตรงๆเลยแต่เน้นพี่โต ฮานอยมัดรวมหมู่วันไปทางเลขพี่น้องอยู่แต่บ่ได้เน้นเลขพี่น้องให้เลขพี่น้องเน้นให้แต่หาหกกับหาสี่สี่ห้าอืม ฮะตัวเก่าเนาะเพราะว่าวันที่ยี่สิบนี่มาสองหน่วยก็เลยบ่ได้เน้นให้ เด่นสามของเฮามาจากสามสี่มาตรงๆเลย ชุดเด่นล่างห้าศูนย์สำหรับห้าศูนย์นี่เขาเด่นชุดกันจากตรงๆเน้นพี่โตอีก มาทำมาให้ตรงๆเนาะพิเศษปังจะเด้งบนล่างตรงๆบ่ต้องกลับ หน่วยรอบปกติจะหนึ่งสองเจ็ดล่างห้าศูนย์บนนี่พลาดไปจะสำหรับห้าศูนย์มาตัวเก่าเอาปังตัวละตัวเก่าโอ้สองเด้งเลยตัวนี้ห้าศูนย์ เออจังสี่ไหนแม่เนาะ อ่ะไปต่อหน่วยรอบ วี ไอ พี จ้า หนึ่งของเราก็มาอยู่หลักร้อยเนาะ หน่วยรอบปกติ วี พี พ้น หกสองสามล่างสี่เจ็ดสำหรับสองสามมาเลขพี่น้องอีกเนาะสองสามจับหายจับหายแต่สามสี่สองสามของเฮาบ่มีจ้ะมาเด่นสามจ้าสำหรับ วี ไอ พี บน ล่างสี่เจ็ดนี่พลาดไปจ้ะสำหรับสุดสามตัวนี่ถือว่าพลาดไปเนาะโอเคจ้ะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะมาจับคู่เข่าสองน้อยเนาะน้อยรอบพิเศษกับรอบปกติจ้ะสำหรับห้าศูนย์โอ้มาเด้งๆเลยโอ้โหยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามละกันเนาะ โอ้ฮานอยนี่แม่ รุ่นแบบเขาไปรุ่นพ้นแบบว่า หายใจแบบบ่ทั่วท้องกันเลยทีเดียวเนาะหลังจากที่ สลบสลายมาหลายมื้อเนาะ โอ้รุ่นฮานอยนี่แบบ สุดขีดกันเลยทีเดียวหายใจแบบบ่ทั่วท้องกันเลยทีเดียวโอ้โหแต่ละมื้อแต่ละเดย์กับฮานอยเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจะสำหรับแนวทางของเฮาจะแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจากยามเข้ากับเข้ายามพลาดก็พลาดกันไปเนาะแนวทางบ่แน่บ่นอนจ้ะก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็เปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีก ทีหนึ่งละค่ะเนาะว่ามีตัวมักตัวชอบตัวชนกันหรือบ่เนาะมีตัวมักตัวชอบก็ค่อยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะลงให้สองสูตรจะมัดรวมกับแยกน้อยจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะสำหรับมัดรวมนี่ก็คือรวมถูกน้อยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จ้าหากขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี คือกันเด้อจะมักในฮานอย ฮานอยรอบใดก็ลองเบิ่งได้เนาะเว้าเว้าไว้หลายก็ลิ้นพัน เว้าเว้าซ่าหลายก็บ่ได้จ้ะหายใจบ่ทั่วท้อง เป็นคนมักเว้าไวๆนะอ่ะสำหรับเด่นสี่มัดรวมจับคู่สี่สองสี่ แปดสี่ เก้า ฮานอยมัดรวมมื้อนี้เลขกระจายเด้อจากตัวประกบคู่ สี่ศูนย์ สี่เจ็ดสี่หนึ่งมีครบเบิด เลขกระจายสำหรับเด่นหกจ้า สี่สามโตเก่าก็ยังมีอยู่ในมือนี่ฮานอยมัดรวม สามหก สามสอง อ่า หกสามหกสองหกแปด หก เก้า เมื่อนี้ระวังเบิ่นเก้าเก้า สำหรับกันจากการเด่นหาโอสี่หาหกเลยตัวนี้ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าสองแล้วก็ห้าสาม สำหรับสามตัวบนจ้าห้าสี่หก สี่หกเก้า สี่หกสาม หกสี่สอง สำหรับสูตรสามตัวบนนี่ ชุดที่มีหกมีเก้าระวังกลับหัวเด้อจ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้าสามตัวบนมื้อนี้เน้นคู่สุดท้ายหกสี่สองกับ สี่หกเก้า ห้าสองห้าสาม เบิ้ลเก้าเก้า หกเก้าหกแปด สี่แปดกับสี่เก้า เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้ค่อยมาปังๆเด้งๆเต็มๆสี่น้อยละกันเนาะขอให้ปังๆทุกๆแนวทางละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า